สวัสดีค่ะ ชื่อวชิราพรพรหมมี อายุ ห้าสิบเจ็ด ปี อยู่จังหวัดชลบุรี โรคประจำตัวมีเบาหวาน ความดัน เส้นเลือดอุดตัน ไตเสื่อม ปกติก็ไม่เคยไปหาหมอเข้าโรงพยาบาลตั้งแต่สาวจนแก่จู่ๆก็มีอาการหนาวสั่นเกร็ง ต้องหามเข้าโรงพยาบาล ก่อนที่จะไปโรงพยาบาล ก็ไปคลินิก คลินิกก็ส่งไปโรงพยาบาล คลินิกบอกว่าอาการหนักมาก รักษาไม่ได้ต้องเข้าโรงพยาบาลหมอก็ตรวจก็บอกว่าความดันขึ้นเบาหวานขึ้น ห้าร้อย หมอก็ทำการรักษาให้ยา อาการก็เริ่มดี แต่ยังไม่ดีขึ้นเท่าไหร่ กินข้าวไม่ได้ อาเจียน เวียนหัว ไม่มีแรง ก็รักษาต่อ อาการก็จะดี หมอก็บอกให้กลับบ้านมาพักฟื้นที่บ้าน ก็ไม่มีเรี่ยวมีแรง ก็นอน ช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ กินไม่ได้ เดินไม่ได้ เป็นเวลาสองปี ก็มีภาวะแทรกซ้อน อาเจียนเป็นเลือด หมอก็ให้น้ำเกลือให้เลือดมาอีก เป็นเวลาเดือนหนึ่ง มีอาการอีก ปัสสาวะติดเชื้อ ก็รักษาฆ่าเชื้ออีก อาการก็ดี แต่ยังไม่หาย กลับบ้านได้ มันไม่มีแรง กินไม่ได้ ช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ ก็นอนอยู่เงี้ย หลานก็บอกแนะนำบอกว่าลองกินอูมิกินไหม ก็บอกว่าเดี๋ยวถามครอบครัวก่อน มาถามเขาว่าให้กินหรือเปล่า ถ้าให้กิน ก็จะกิน แต่กินวันละหนึ่งซอง ทุกทุกวันเป็นเวลาหนึ่งเดือน ก็กินต่อเนื่องมา พออาการเริ่มดีขึ้นเรื่อยๆ ก็มีแรง กินข้าวได้อะไรได้ ช่วยเหลือตัวเองได้ เดินได้ ทำงานได้ เลี้ยงหลานได้ ปลูกผักกินได้ ไม่ต้องเป็นภาระครอบครัว คุณภาพชีวิตดีขึ้น ก็ขอขอบคุณ อูมิมากๆค่ะ ที่ทำให้คุณภาพและสุขภาพชีวิตดีขึ้น จะกินอูมิอย่างนี้ตลอดไปค่ะ ขอบคุณค่ะ